จะยกตัวอย่างที่ตัวเองทำนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจ เช่นคำว่าแปด step มีอะไรบ้าง แล้วก็หนึ่ง สอง สามมา หนึ่ง สมัครกินใช้ศึกษาข้อมูล สอง เป้าหมายความฝัน สาม list รายชื่อ สี่ โทรเชิญ อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะคะ ความหมายคือ คือพอเราเขียนบ่อยๆ เราจะจำได้ แล้วก็ มีคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เราจดจำได้นะคะ อ่ะ มาแล้วนะ หนึ่งข้อ หนึ่ง เขียน ซ้ำๆ แล้วก็พูดเนื้อหานั้นซ้ำๆกับตัวเองนะคะ เราจะได้จำได้นะคะ สองก็คือซ้อมพูดเนื้อหากับตัวเอง คำว่าซ้อมเนี่ย อืม บางทีเราบอกเราบอกว่า อาจจะซ้อมให้เพื่อนฟัง อ่ะอย่างเอเราเรามีการซ้อมกันกับพี่เลี้ยงเนาะเราก็คุยกันว่า ก่อนที่เราจะไปเจอคนเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือซ้อมก่อนว่าเอ้ยถ้าเราพูดแบบเนี้ยน้ำเสียงเราจะเป็นยังไงการแสดงออกเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้น มันมีอีกมันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่มีเพื่อนให้ซ้อมล่ะนี่นี่ทำเหมือนพี่เอเลย ฝึกไลฟ์สด จริงๆอ่ะเราอัดวิดีโอดูเองก่อนได้ไหมมันก็ได้ในระดับหนึ่ง แต่ เขาเรียกว่าอะไรการเผชิญสถานการณ์จริงอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะ เอ่อ ไม่ประหม่าไม่ ไม่ตื่นเต้นเวลาเราไปพูดจริงแม้แต่แม้แต่พี่เอเองเวลาทำอย่างนี้นะพอไปพอไปไอ้นี่จริงๆนะบอกเลยว่า ไอ้เรื่องที่จะพูดก็ไม่ได้พูดไอ้เรื่องที่ไม่อยากพูดมันก็โพล่งออกมานี่ มันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ซ้อมนี่คือการบ้านที่พี่เอ๋มาทำด้วยตัวเองแล้วก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถพัฒนาได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ เวลาเราอ่านอ่ะอย่างอย่างถ้าใครเป็นนักอ่านก็จะรู้ว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องจำแบบจำทุกตัวอักษรหรืออะไรอย่างนั้นมามานั่นน่ะสิ่งหนึ่งที่พี่เอ๋ ได้เรียนรู้ก็คือว่าการอ่านแล้วเอามาเรียบเรียงว่าตัวเองได้อะไรจากการอ่านอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วก็แชร์มันจะทำให้เราอ่ะซึมซับ ความรู้นั้นโดยอัตโนมัตินะคะเพราะสมองเรามันก็จะมีคลัง คลังความจำเนาะ เราก็เอาคลังความจำนี้มาใช้แล้วมันจะเกิดประโยชน์กับเรานะคะ เรื่อง ที่ห้าอ่ะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวถ้าคนเข้ามาฟังจริงๆจะจำไม่ได้ว่ามีพี่เอพูดมากี่เรื่องแล้วเนี่ย การมีวิธีการจำบทพูดให้ได้ภายในคืนเดียว หนึ่ง เขียนแล้วก็พูดเนื้อหานั้นซ้ำๆ สอง ซ้อมพูดเนื้อหานั้นกับตัวเองหน้ากระจกหรือบันทึกเสียงก่อนนะคะ สาม คือบันทึกการซ้อมพูด บันทึกการซ้อมพูดถ้าเป็นวิดีโอได้จะดี แต่พี่เอแนะนำไลฟ์สดแบบนี้เลยนะคะ ไลฟ์สดแล้วก็ไปไปปิดตรงไม่ต้องออกอากาศอะไลฟ์สดให้ตัวเองดูนะคะ แล้วก็สี่อย่าจำทุกตัวอักษรจำไม่ได้หรอกสมองเรายิ่งแก่ๆ <laughs> ไม่แก่ไม่แก่ อายุเยอะนะคะ เหมือนพี่เอนี่จะจำอะไร ไม่ไม่ไม่ได้ละเอียดนะคะ แล้วก็เรื่องที่ห้าพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คำว่าพักผ่อนให้เพียงพอพวกเรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันมีตั้งแต่ ร่างกายอาหารทานอาหารให้ดีพักผ่อนเพียงพอ อืมมันคือหลักรับเลื่อยให้คมนั่นแหละ รับเลื่อยให้ให้คมอ่ะมีสี่สี่ด้านอยู่แล้วเนาะถ้าพวกเราจำได้นะคะใน Seven Habits ใช่ไหมคะ รับเลื่อยให้รับเลื่อยให้คมก็คือว่าทางด้านกายภาพเราเป็นยังไงเราออกกำลังกายไหมเรา มีเอ็กซ์ไซส์มีความยืดหยุ่นมีอะไรเหมือนเหมือนที่เอบอกไปอะคำว่าสุขภาพมันรวมหลายอย่างนะคะ หนึ่งกายภาพสองอารมณ์ ความรู้สึกเนาะบริหารจัดการให้ดีนะคะสามด้านสติปัญญาเรารู้อยู่แล้วว่าการที่เราจะเพิ่มในด้านของสติปัญญามีอะไรบ้างก็คือการอ่านหนังสือการฟังคลิปต่างๆ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องนี้สำคัญสำหรับเอนะคะจริงๆสำหรับทุกคนนะคะเรื่องจิตวิญญาณนะคะ การ ที่เราจะพร้อมที่จะเผชิญบางสิ่งบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเรากลัว เรากลัวการพูดต่อหน้าชุมชนต่อหน้าผู้คน แต่ถ้าเราไม่พูดแต่ถ้าเราไม่เผชิญเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วเราจะทำได้ไหมเราจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอเชื่อว่า ถ้าเราไม่กล้าเผชิญเราก็จะไม่เก่งเราก็จะไม่เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นอยากอยากทำนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยมาบอกเทคนิคว่าสิ่งที่เอทำอยู่อ่ะมันได้ผลอย่างไรเอก็เรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในเพจไทยบ้านเดอะซีรีส์นี่แหละว่า ตั้งแต่ไลฟ์สดครั้งแรกตั้งแต่ทำมาแต่สิ่งหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยมันทำให้เอรู้ว่าอ๋อ จริงๆแล้ว ในทุกๆวันมันคือการเรียนรู้ที่ มหัศจรรย์ในชีวิตเรานะคะ ดังนั้นเนี่ย อะไร ที่เราส่งออกอ่ะเราก็จะได้รับเหมือนที่ท่านกูรูบอกเราเสมอว่าการให้เท่ากับการรับนะคะเราให้อะไรไปเราก็จะได้สิ่งนั้นอย่างวันนี้เอให้ความรู้ว่าวิธีการจำบทพูดจริงๆบอกตัวเองด้วยจำบทพูดภายในคืนเดียวเนี่ย เราต้องทำอย่างไร เอพูดแบบนี้สิ่งที่เอได้คือเอก็ได้เทคนิคเอได้การจดจำว่าเฮ้ยเราต้องทำการบ้านอะไรยังไงบ้างนะคะมันจะทำให้เราอ่ะเกิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่มพูนความรู้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะเชื่อว่าวิธีการจำบทพูดภายในคืนเดียวเนี่ยเราจะใช้ให้เกิดประโยชน์ในหน้าที่การงานในทุกๆอาชีพที่เข้ามาฟังเอโดยเฉพาะเพื่อนๆน้องๆนะคะก็ วันนี้ก็ จริงจังนิดนึงนะคะ แต่มันเป็นเรื่องดีนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ได้ผลอะไรยังไงก็ทักทายเอมานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามฟังเพจไทยบ้าน The Series Healthy by เอนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ อ้าวพี่บุ๋ม <laughs> นึกว่าใครดูนะคะ พี่บุ๋มนี่เอง <laughs> ท่านปรมาจารย์มาดูนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวลงแข่งนะคะ ลงแข่งเราซ้อมทีมเต็มที่นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันวัน ซี วี แอล นะคะ พี่บุ๋มค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ